กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปกันนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามให้ลุงภูด้วยนะครับ วันนี้ลุงภูก็จะมาขอพูดเกี่ยวกับคุณพ่อของป้าแต๋นหรือตาชาญกันสักหน่อยนะครับ เท่าที่ดูนะครับ คุณตาชาญเนี่ยแกเป็นคนรักลูกรักหลานมากๆอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ในกรณีที่ป้าแต๋นเนี่ยตาชาญก็ได้บอกแล้วนะครับว่า รักป้าแต๋นเสมอนะครับ และเป็นห่วงมาก เพราะชีวิตตอนนี้นะครับ เหมือนตัวคนเดียว พี่น้องก็มาอยู่ฝั่งนี้กันหมด ครั้นจะให้พ่อไปหาบ่อยๆ ก็เกรงใจฝั่งแม่น้องชมพู่นะครับ แต่ลึกๆก็คงอยากจะมาหาป้าแต๋นบ่อยๆ และส่วนตัวป้าแต๋นเองนะครับ แกก็รักพ่อมากๆ ยังเคยออกปากบอกสื่อเลยนะครับว่าขอพ่อไว้สักคนนะครับ ใครได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกสะเทือนใจเหมือนกัน และล่าสุดนะครับ ป้าแต๋นก็เอ่ยปากชวนตาชาญนะครับ ให้มาเที่ยวบ้านในวันที่ 7 ธันวาคมนี้นะครับ เพราะว่าจะมีคอนเสิร์ตจินตลาด้วย ซึ่งคุณจินตลาเนี่ยก็จะมารำบวงสรวงแก้บนนะครับ ส่วนคนอื่นๆนะครับ ป้าแต๋นคงไม่ได้ชวน เพราะเกรงใจเหมือนกัน กลัวจะมีปัญหากันทีหลังนะครับ แล้ววันนี้นะครับลุงภูเองก็มีเสียงของตาชาญนะครับ บอกความรู้สึกที่มีต่อป้าแต๋นมาฝากเพื่อนๆ ให้ได้รับฟังกันด้วยนะครับ เราไปฟังพร้อมกันเลยนะครับ
ลงถ้าลูกขัดหรือลูกอะไรมากมายเราก็คุยกันเรา ไม่สามารถจะตกลงกันได้ ตาก็ต้องไปบอกป้าแต๋น บอกว่านี่มันเป็นปัญหาอย่างนี้นะมีปัญหาอย่างนี้นะ แล้วก็ให้ป้าแต๋นเนี่ยเข้าใจพ่อ คือเราก็รักลูกทุกคนเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่เจอกันแค่เมื่อเช้านะ
ดีใจไหมที่เจอลูกสาวลูกเขย
โอ้ก็ดีใจดีใจดีใจสิ ลูกก็ดีใจเขาเจอพ่อเขาคุยกับพ่อเขาก็ดีใจนะ ทีนี้เขาเหมือนตัวคนเดียว
โดดเดี่ยว
เหมือนตัวคนเดียวในความคิดของตา เพราะว่าจะมาหาญาติฝั่งนี้ก็ไม่กล้าเกรงใจหรืออะไรทำนองนี้น่ะเขาไม่ได้โกรธอะไรนะที่ตาไปบ้านป้าแต๋นนะคือเขาโกรธไปแล้ว โซเชียลหรืออะไรที่เขาไปลงออกข่าวนะเขาด่าพ่อคือเขาไม่ต้องการให้มีคนด่าครอบครัวเรา ลูกนะ แต่พอเขาด่าแล้วเขาอ่านแล้วเขารู้สึกเสียใจเลยว่าพ่อไปทำไมไปให้เขาด่าทำไมทำนองนี้นะเราไม่ได้ทะเลาะกันแล้วคนอื่นมาด่าพ่อหรือมาด่าแม่ทำนองนี้แล้วเลขมันก็ สอง
ก็น่าจะมีแค่พ่อตานะครับที่น่าจะมาได้ครับถ้ามาได้ก็คงน่าจะเป็นพ่อตาคนเดียว ผมว่าเรื่องนี้คงไม่มีใครประสานได้หรอกครับใช้เวลาเท่านั้นครับ คงอีกนานผมว่าคงอีกนานครับ แม้แต่คุณศิระเคยมาประสานแล้วแต่ก็มันก็ทำไม่ได้ครับ แม้กระทั่งประธาน ระดับนั้นระดับประเทศมาแล้วยังทุกอย่างมันไม่โอเคครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็ช่วยคอมเมนต์กันมาใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับที่ช่อง Food Day Channel มีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า50คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบกิจกรรมให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับและด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ ที่จำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้กับป้าคนละตัวนะครับ